กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่น่ารักเป็นอย่างสูงทริปไต้หวัน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลา สองห้าหกหก เที่ยวครบจบทุกไฮไลท์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นตลาดลี่จง Night Market ล่องเรือชมความงามของทะเลสาบสุริยันจันทรา ไหว้พระขอพรวัดพระถังซัมจั๋ง วัดหลงซาน อนุสรณ์สถานเจียงไคเชก ถ่ายรูปคู่กับตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง เช็คอินหมู่บ้านจิวเฟิน หมู่บ้านจิวเฟินเป็นเมืองโบราณที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศไต้หวัน ตั้งอยู่บนภูเขาเป็นเมืองเล็กๆที่คงบรรยากาศสุดคลาสสิกของไต้หวันเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว ทันทีที่ก้าวเข้าไปหมู่บ้าน เราจะได้สัมผัสถึงกลิ่นอายเก่าๆ แต่ก่อนหมู่บ้านจิวเฟินเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองเพราะมีแร่ทองคำ เมื่อทองคำลดลง เมืองนี้ก็ซบเซา หลังจากเริ่มมีร้านค้ามาเปิดตามซอกซอย ทำให้จิวเฟินกลับฟื้นคืนมามีชีวิตอีกครั้ง ทั้งชาวไต้หวันและนักท่องเที่ยวต่างก็เริ่มเข้ามาเที่ยวชมที่นี่มากมาย จนทำให้เมืองนี้กลับมาคึกคักและมีสีสัน ตอนนี้จิวเฟินกลายเป็นเมืองโบราณที่มีชื่อเสียงและเหมือนแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่ง